สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เซญ่าอีกแล้วนะคะวันนี้จิมาพูดเรื่องแท็กซี่ ใครเคยโดนบ้าง จะบอกว่า ตอนวันนี้ใช่ป่ะลงไปเรียกแท็กซี่จะไป พันทิพย์งามวงวานแล้วแบบ เรียกกี่คันกี่คันก็ไม่ไปอีดอก เฮี้ยมากนี่เดี๋ยวก่อนละอย่างแรกไม่ไปไม่ว่านะคะทำไงรู้ไหม เปิดประตูเสร็จ ไม่มองหน้า ไม่มองหน้าผู้โดยสารนะเพราะกูบอกว่าพันทิพย์งามวงวานไปไหม ไม่ตอบไม่อะไรเชิด อ่ะอีเหี้ยนี่ก็เลยบอกว่า ไปไม่ไปคะ ไม่ไปใช่ไหมปังกูปิดประตูอย่างนี้เลยค่ะอีดอกเสร็จอีกคันนึงมา พันทิพย์งามวงวานไปไหม เหยียบบึ้นรถใส่กูอะ บึ้นไปอย่างเงี้ยกูไม่ปิดประตูใส่เลยค่ะอีเหี้ยให้ไปปิดเองเลยค่ะอีดอก และมีอีกคันนึงนะคะ200ออกค่าทางด่วนเองโอเคปะ ควยปะ เอาควยปะ อีเหี้ยกูจะเอาฟาดปากสักทีหนึ่ง ทำไร
โชว์
สวยปะ ต่างหูชมพู่นะคะที่ร้านมีขาย นี่ยังพูดถึงเรื่องแท็กซี่อยู่อะไรเนี่ย แล้วคือแบบว่า ยืนเรียกใช่ป่ะอันนี้อ้ำใส่นะคะอุ๊ยอะไรเนี่ยงงเสร็จแล้วก็คือแบบว่า แท็กซี่มันก็ไม่ไปแล้วนี่ก็แบบงงเลยไม่รู้จะพูดอะไร กูจะพูดอะไรต่อวะ
รอนานมาก
แล้วรอนานมากรอจนแบบว่า ไม่อยากจะไปแล้วอะรอเป็นสิบสิบคันจนแบบเฮียกูสงสัยกูต้องเหมา รถไปละมั้ง ก็ไม่ไปค่ะตอนหลังอะไปพอไปเสร็จปุ๊บแล้วขับแบบเฮี้ยๆน่ะนึกออกปะขับแบบว่า ไม่นึกถึงว่าคนข้างหลังจะตายหรือไม่ตายไม่นึกถึงว่าพ่อแม่ผู้โดยสารเขาจะรออยู่หรือว่าอะไร คือมึงจะตายมึงก็ตายคนเดียวโอเคป่ะมึงไม่ต้องเอาคนอื่นไปตายด้วยมึงไม่ต้องเอาแบบลูกคนอื่นหลานคนอื่นเขาไปตายด้วยเข้าใจป่ะกูเกลียดอีพวกแท็กซี่นี่ไม่ได้พูดถึงแท็กซี่ทุกคนนะคะออกตัวก่อนเพราะว่าคนแท็กซี่ที่ดีๆอ่ะก็มีแต่แท็กซี่ที่เหี้ยๆจะมีเยอะกว่า นึกออกปะอันนี้คือใครจะด่ากูก็ด่าเลยเชิญเพราะกูทนไม่ได้แล้วกูขอหน่อยเถอะแท็กซี่ดีๆอ่ะมีแต่น้อยอาจจะแค่ 20% แต่ที่ส่วนใหญ่ที่จากประสบการณ์ตัวเองที่เจออ่ะเจอในแท็กซี่เหี้ยๆเยอะมากจนทนไม่ไหวแล้วแล้วตอนขากลับมาอ่ะเรียกรถ ก็มาใช่ไหม ตอนไปถึงขับแบบกระตุกกระตุกกระตุกอีเหี้ยกูจะอ้วกพุ่งแล้วอ่ะคือแบบแล้วเป็นคนเมารถด้วยนึกออกปะพอแบบขับ มาแล้วก็ อย่างเงี้ยกูจะอ้วกใส่บนรถอยู่แล้วอีเหี้ยสักวันหนึ่งกูว่ากู
อ้วกใส่หัวมันเลย
ทุกจริงทุกวันหนึ่งนี่ว่านะนี่ต้องพุ่งใส่หัวแท็กซี่แน่นอนแล้วคือแบบตอนกลับมาเอาอีก ทำศัลยกรรมหรือเปล่าถามกู เหี้ยป่ะ ทำศัลยกรรมหรือเปล่าแล้วเพื่อนน้องล่ะทำไหม เพื่อนน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ถามอย่างเงี้ย มันน่าตีนตบปากปะ
กวาย
อีควาย อีควายอีควายอีควายอีดอกกูทนไม่ไหวกับพวกมึงแล้วอีเหี้ยสารแหน่แส่เสือกดีดีเรื่องมึงปะกูถามไปดิรู้ไป
ทำไม
รู้แล้วมึงจะรวยจะ
จะรวยไหม หรือมีความสุข
ดอก หรือมึงรู้เรื่องชาวบ้านชอบอยากจะ แล้วกูไม่ได้จะคุยกับมึงเลย ถามว่ากูทำจมูกไหมทำจมูกที่ไหนทำไมจมูกสวยจังนั่นนู่นนี่ อีควาย อีดอกเรื่องไม่เข้าเรื่องอีสัตว์กูทนไม่ไหวแล้วค่ะกูขอหน่อยเถอะ
แล้วนั่งโทรศัพท์ขับรถ
แล้วก็คุยโทรศัพท์ขับรถค่ะอีเหี้ยไม่ได้คิดเลยค่ะว่า คนผู้โดยสารเขาอาจจะอันตรายหรือจะอะไรคือคุณเป็นแท็กซี่แล้วหนึ่งจรรยาบรรณคุณต้องมีถูกไหมว่า คุณเป็นงานบริการอ่ะ เป็นงานบริการ
ความปลอดภัยอะเนาะ
ใช่หนึ่งความปลอดภัยของผู้โดยสารชีวิตอยู่ในกำมือของคุณถูกปะคุณขับไปอย่างเงี้ย ชวิวชวาชวิชวาอีเหี้ยแล้วมึงคิดไหมว่าคนที่นั่งข้างหลังอะถ้าเกิดชนขึ้นมาสมมติ ว่ามันมาชนที่ข้างหลังอะมันไม่ได้ชนตรงคนนั่งคนขับอะแล้วคนที่นั่งแล้วเขา ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรหรือเสียชีวิตขึ้นมา มึงรู้สึกผิดไหมอะถ้าเขาสมมุติเขาเป็นเสาหลักของที่บ้านหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมึงต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้โดยสารสิวะอีเหี้ยไม่ใช่ขับแบบเหี้ยๆควายๆ อีดอก กูทนไม่ไหวแล้วศัพท์ใหม่วันนี้อีควาย อีดอกจำไว้อีเหี้ยถ้าแท็กซี่ได้ดูนะคะดิฉันขอนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่พูดก็ไม่ว่าและอีพวกส่งรถนะส่งให้ตายเลยอีดอกจะไม่ไปไหนเนี่ยกูอยากจะบอกว่าทีหลังนะมึงเอาป้ายมาติดตรงอีกข้างๆกระจกอะ
ต้องตัว
ไปไหนมั่งอนุสาวรีย์อะ มาบุญคลองอะไรมึงติดเลยมึงไปแค่ตรงนั้นจบเขาจะได้ไม่ต้องเรียกหรือไม่ก็ถ้าไม่ไปนะปิดไฟว่างไม่ต้องเปิดไฟว่างเข้าใจปะ อีเหี้ยมึงจะไปไหน
แล้วบางทีนะจอดนะทำอย่างกับกูไม่มีวิญญาณไม่มีเขาเรียกไม่มีตัวตน
ก็ใช่ไงก็วันนี้เจอไงคือแบบว่าไม่มองหน้าไม่อะไร
เออ อืม
พอถามแล้วก็พอนางถ้านางไม่ไปนางก็เหยียบแบบ
อืม เหยียบไปเลย
เหยียบรถไปเลยอ่ะ เหี้ยป่ะบางคนก็แบบเปิดกระจกพอเราถามปุ๊บนางก็ อ่ะสมมุติอ่ะลองถาม
ค่ะ ไปงามวงวานไหมคะ
ตายเหรออีดอก
อย่างเงี้ยเป็นมึงโมโหป่ะ อีเหี้ยกูนี่กูนั่งไปนี่กูจ่ายเงินมึงนะอีสัตว์กูไม่ได้นั่งฟรีอีหน้าหีกูไม่ได้ว่านั่งไปแล้วกูแบบพี่ขอร้องแล้วไปส่งหนูหน่อยพี่หนู หรอ กูควักเงินในกระเป๋าให้มึงค่ารถอีเหี้ย หน้าสัตว์
ต้องการอะไรกันวะ
แล้วแบบคือที่อื่นอ่ะอาจจะเรียกง่ายแต่ถ้าคนที่เคยมาเรียกแถวแบบแพลตินัมประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่า
นรก
ตัวเฮียตัวไรอีดอก
อีกวาย
ตัวไร
ตัวเฮียแปลว่าอะไร
ตัวเฮียมีจริงอีเฮีย ขอระบายความแบบอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับแท็กซี่นิดนึงแล้วเชื่อว่าหลายคนต้องโดน
เคยเจอนะฝนตกค่ะ
จริงปะ เคยโดนปะคะ
เคยเจอเคสฝนตกอ่ะ
คนไทยหรือเปล่าอยากจะถาม
นี่คนฝนตกแล้วคนท้องอ่ะวิ่งขึ้นไปแล้วนะต้องวิ่งลงจากรถแท็กซี่เพราะมันไม่ไปดอก
วันนี้มีชะนีนางหนึ่งขึ้นไปแล้วโดนไล่ลง
แล้วก็วันนี้ก็มีชะนีแม่มแบบเป็นเหมือนแขกๆอ่ะ
ไล่ลง อืม
นางขึ้นไปนั่งแล้วจ้ะ
ไล่ลง
ไล่ลง
เฮี้ยนะ เขาบอกว่าเฮี้ย
ใช่
อีกวาง
มาก
แล้วคือแบบว่าเข้าใจฟีลเหมือนแบบว่าคนเคยเจอแบบว่ากรณีฝนตกเว้ยฝนก็ตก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 ใช่ไหมนางก็
น่าอับอาย
กลัวรถเปียกอี
ไม่รับรถไม่รับคนเลยอ่ะแล้วคนท้องเนี่ยนางก็ไม่รับ
คนท้องวิ่งขึ้นไปแล้วแล้วนางก็เชิญลงเฮี้ย
นางก็เชิญลงแล้วอย่างบางทีอย่างเงี้ยจะไปโรงพยาบาลอย่างงี้ใช่ป่ะไปโรงพยาบาลพญาไทไหมคะโรงพยาบาล ไม่ไปกูถามไปดีถ้าเกิดกูแบบ กูโดนฟันนิ้วหลุดมาเนี่ย กูวิ่งไปเรียกรถไปโรงพยาบาลพญาไทไหมเพื่อนหนูนิ้วหลุด ไม่ไป กูคงตายนอนตายอยู่แต่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไม่แล้วอยากรู้ว่ามันจะจอดรถแล้วกดกระจกลงทำเพื่อมันจะเอาอะไร
ก็ใช่ไงก็คือถ้ามันมึงไม่วิ่งมึงไม่ไปมึงก็ไม่ต้องวิ่งรถป่ะ
เออไม่ต้องจอด
หรือไม่ก็ปิดไฟว่างไปเลยแค่นั้นแหละจบ ว่าไม่ไปหรือไม่ก็เขียนติดตรงกระจกไอ้เหี้ยว่าจะไปไหนเหมือนรถเมล์อ่ะนึกออกปะ
อืม อืม
จะได้รู้
ฉันว่านะเขาน่าจะมีทำไฟสีอะไรรับไม่รับเนาะให้แม่งติดนั่นหน้ากับหน้ารถน่ะยาวๆไปเลย
ไม่หรอกสันดานหมาก็คือสันดานหมา
อืม
ถ้าติดอย่างนั้นนะมันก็คนจะเหี้ยก็คือเหี้ย
อืม
ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่โดนแท็กซี่อะไร เจอมาอย่างนี้เหมือนกันก็ฝากแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยโอเคปะ
แต่แท็กซี่ดีๆนะอย่าว่ากันนะ
แต่ถ้าแท็กซี่ดีๆนะคะเซญ่าขอโทษนะคะเซญ่าไม่ได้ตั้งใจจะว่าพี่จริงๆ
ขายค่ะ
ขายนะคะ
งาน mirror นะคะ
คอเสร็จ
ท็อปมิลเลอร์นะคะ
ไปแล้ว8 นาทีแล้วเดี๋ยวโดนด่า ชิบุ